บวกอะ แปดสิบมีตัวไหลเปล่า มีต่อคูณสิบสองมีแต่ตัวน้อยๆนะ มาดิคูณสิบหก ตัวแพงยี่สิบหนึ่งพันโอ้โหเต็มจอแบบนี้คูณยี่สิบสี่สามพันเอ็ด มีตัวแพงลงเปล่า เรียบร้อยโอเค super mega win ห้าพันนะทุกคนนะ ถือว่าปังมาก สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะวันนี้แอดก็มาในหน้าเกมอ่าใหม่ล่าสุดของทางค่าย pg เลยนะก็จะเป็นเกมที่คนรู้จักกันอยู่แล้วเนาะวันนี้แอดพกทุนมา สี่พัน นะคะขอ bet ที่หนึ่งร้อยไปก่อน มากด auto นะทุกคนห้าสิบรอบ มาดูห้าสิบรอบวันนี้ ก็จะเป็นเกมที่ทุกคน ก็รู้ๆกันอยู่แล้วเนาะเพราะว่าก็ออกมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะทุกคนคะปังมากนะเห็นคอมเมนต์บอกนะทุกคนเกมนี้ แอดก็มาจัดให้ตามคำขอเลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะจะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงนะไม่แนะนำให้ตามตามผู้ชมมีต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้คำจากผู้ใหญ่นะคะ เอาละวะ หมดไป เกือบ สองพัน แล้วนะ <laughs> สวย เอาตัวคูณเยอะๆทีตัวคูณมาเยอะๆแบบนี้มันไม่ไหลนะทุกคนนะมันไหลแค่คูณหนึ่งคูณสองประมาณนี้ เออมาดิคูณสี่ มีตัวไหลคูณหกเรียบร้อยเก้าร้อยทุกคน พอยังไปต่อได้นะ สวยตัวแพงสามดอก <laughs> ดีนะที่มันมาให้นะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสามสามสิบห้านะคุณนะบ่ายสามครึ่ง มา ช่วงบ่ายๆแบบนี้คิดว่าน่าจะไม่มี ใครอ่าเล่นกันเยอะนะทุกคนนะมาโอ้เรียบร้อย ฟรีสิบสอง spin จ้า มาไม่ถึงสองนาทีเลยนะคะ scatter ลงเรียบร้อยแล้ว มา เอาแบบจวดจ้าดหน่อยสิ คูณแปด ดอกแรก เอาเบาๆก่อนนะ คูณสามไหลสามไหลสี่ค่อยแบบตัวคูณเยอะเนาะ <laughs> ค่อยเอาตัวแพงมาก็ได้ มา เคมาช่องสองสิ อีกหกสปินนะทุกคน มีตัวไหลเปล่าโอ้โห ถือว่า ยังไม่เท่าไหร่นะทุกคนนะมาลุ้น scatter อีกตัว ลุ้น scatter อีกตัว ไปต่อไหมมีลุ้นอีกพันสองมาเลยจ้า มีลุ้นต่อ สวย ยังมีโอกาสลุ้นต่อนะ เจมาไว้ใจ โอ้โห เอมา ก็ยังมีการลุ้น คนตัวคูณก็ไปเยอะแล้วนะ ลุ้น scatter อีก เรียบร้อย scatter มาอีกจ้า มีตัวไหนเปล่า เท่าไหร่ mega win สี่พันสี่นะทุกคนนะ ทุนมากำไรมาแล้วเด้อกำไรมาสามพันกว่าบาทได้อีกสิบสองอ่า การหมุนนะทุกคนนะ โอ้โห บอกแล้วช่วงบ่ายมันปังนะเกมใหม่นะทุกคนนะ จัดได้ก็จัดเลยแล้วมาดูตอนจบนะ ว่าจะเป็นยังไงนะสำหรับเกมนี้เนาะ แต่ scatter ลงสองรอบติดแบบนี้ยังไงก็ปังอยู่แล้วนะ ตัวแพงหีบสมบัติมาสี่คูณแปดพันหก มาดิ มาดิ นึกว่าจะไม่มาแล้วนะ ดีที่อ่า scatter ลงต่อเนื่อง ถือว่าปังปุริเย่มากๆพันสอง อีกสิบก็คือกำไรนะทุกคนไม่อยากจะโม้ อีกสิบ spin อะสวยเอเต็มจอตัวคูณมาพันสอง โหแตกดอกเล็กๆก็ปังอะทุกคนพันบวกอะ แปดสิบมีตัวไหลเปล่า มีต่อคูณสิบสองมีแต่ตัวน้อยๆนะ มาดิคูณสิบหก ตัวแพงยี่สิบหนึ่งพันโอ้โหเต็มจอแบบนี้คูณยี่สิบสี่สามพันเอ็ด มีตัวแพงลงเปล่า เรียบร้อยโอเค super mega win ห้าพันนะทุกคนนะ ถือว่าปังมาก มาดิมาดิขอไหลเรื่อยๆก่อน สวยคูณสิบหกแล้วแม่ เอาไรพันห้าบอกแล้วพันบวกพันบวก โอ้โหกำไรฟาดหมื่นหกแล้วนะ ปังไม่ไหว มาดิ เท่าไหร่จ๊ะ พันหก มาขอตัวแพงๆอีกสามดอกสุดท้าย สวย พันแปด ขอแค่ไหลต่อขอแค่ไหลต่อ สวยค่ะ เอไม่มาช่องแรก big win อยู่ที่สองพันมาดูอีกสองไม้สุดท้าย โอ้โหไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะจ๊ะโอ้โหเงินรางวัลรวมสองหมื่นสามร้อย โอ้โหกำไรมาหมื่นกว่าบาท อ่าทุนเราฟาดมาที่สี่พันนะทุกคนนะก็ถือว่า ก็มีกำไรมาหมื่นแปดเลยนะทุกคนนะแอดก็จะขอปั่นแค่ปลายๆมันดูนะเพราะว่าจะไม่ขอไปต่อแล้วเนาะว่าได้กำไรมาอย่างไวมากเลย เออ สวยยังมีไหลต่อทุกคนปั่นเองก็มีไหลต่อว่ะช่วงบ่ายๆจัดได้จัดเลยนะคะทุกคนนะ เห็นไหมมาเต็มแบบแล้ว แรงมากเกมนี้มาแรงมาก โอเคนะทุกคนนะก็ถือว่าเราได้เงินรางวัลรวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะคะทุกคนนะ ปังไม่ไหวแม่ก็สำหรับนี้แอดขอจบคลิปแล้วนะคะทุกคนค่ะไว้เจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบายค่ะ